สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเที่ยวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เป็นการมาเยือน เอ่อกำแพงแสนครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับ น่าจะประมาณสัก แปดถึงเก้า ปีนะครับ ก็เป็นการมารำลึกความหลังนะครับ วันนี้ก็จริงๆแล้วตั้งใจจะมาชมดอก ชมพู่พันทิพย์นะครับ หรือว่าซากุระเมืองไทยนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอนะครับ จริงๆแล้วเขาอยู่เข้าไปเส้นลึกนิดนึงนะครับ จะอยู่เส้นที่ทางไปสาธิตเกษตรศาสตร์นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าเราจะไปถึงหรือเปล่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็เลยลงมาเหยียบสนามหญ้านะครับ ของสนามกีฬากลางมกำแพงแสนนะครับ โอ้โห แดดแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นสนามที่สวยนะครับ สมัยก่อนเคยใช้เป็นเวทีในการฟาดแข้งลีกภูมิภาคนะครับ หรือ ไทยลีกสามเดิมนะครับ จริงๆแล้วเป็นดิวิชั่นสองเดิมนะครับ ก็ตอนนั้นจำได้ว่ามาเชียร์เกษตรศาสตร์เตะกับทีมพวกนนทบุรี เอฟ ซี พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ มีทั้งแพ้และชนะนะครับ ปนๆกันไป เคยมาดูประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ วันนี้ก็เรียกว่ากลับมา ชมบรรยากาศถิ่นเก่านะครับ ว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะครับ ครับ เป็นอาจารย์เป็นสนามที่สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุคนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ด้านด้านข้างนะครับของสนาม กีฬากลางกำแพงแสนนะครับ ก็จะเป็น สนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานนะครับ ดูนะครับ อัฒจันทร์ใหญ่ของคนดูนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นอัฒจันทร์เดียวนะครับ ไม่มีอัฒจันทร์อื่นนะครับ หญ้านี่อาจจะไม่ค่อยได้ตัดเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ หญ้าอาจจะสูงนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ถือกระลกนะครับ สามารถ เดินเล่นดูได้นะครับ เหมาะกับการมาออกกำลังกายครับ โอเค ไปกันต่อดีกว่านะครับ เราอยู่กันที่สนามกีฬากลางของม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ สนามสามารถเปิดเข้ามาชมได้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีเด็ก มีน้องหมานะครับ ข้างบนก็เคยขึ้นไปเชียร์อยู่หลายครั้งนะครับ วันนี้มหาวิทยาลัยค่อนข้างเงียบนะครับ ด้านหลัง ของสนามตอนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านป้าสำราญเคนตักกี้นะครับ หรือป้าสำราญไก่ทอดเจ้าเก่าที่ย้ายมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่า ร้านหลังสนามเป็นอย่างไรนะครับ เป็นสนามที่ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศแบบ ธรรมชาตินะครับ ชนบทชนบทนิดนึงนะครับ เล็กน้อย แดดวันนี้ก็ไม่แรงนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าๆองศานะครับ ยังไม่ถึงกับร้อนมาก แม้ว่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงตรงก็ตามนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่มีคนออกกำลังกายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเที่ยงนะครับ จะเป็น ด้านหลังอัฒจันทร์นะครับ สามารถจอดรถได้ หลายร้อยคันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ